สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับเพราะว่าผมได้ล้างไว้ นะครับ จากตัวนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มที่ FC ส่งมานะครับผมก็ล้างไว้แล้วก็จะมาประกอบให้ดูนะครับแล้วก็จะมาปรับแต่ง จุดไหนที่ ใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะปรับแต่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับนี่ผมเห็นเศษด้ายที่เข้าไปอยู่ในข้อต่อนะครับผมจะดึงเอาออกก่อนแล้วก็ ค่อย ใส่น้ำมันนะครับใส่ตะละบีให้จักรมันลื่นก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมา ดูจังหวะ การตั้ง หลายๆอย่างนะครับ ถ้าไม่เอาด้ายออกจักรจะหนักนะครับ แล้วก็ เอาออกให้หมด มันยัดเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ พยายามเอาออกมาให้หมดนะครับ ออกมาให้หมด มันค้างอยู่ก็ไม่ดีนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะ หยอดน้ำมันนะครับฉีดน้ำมันให้ทั่วเลยเพราะว่าผมล้างนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ จุดไหนที่เราใส่ตะละบีได้เราก็ใส่นะครับ เราให้จักรมันลื่นก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาปรับแต่งกัน ตอนนี้เราก็มาเช็คเรื่องเข็มนะครับ จังหวะของเข็ม นะครับ เราสังเกตได้ว่าเข็มลงไปแล้ว เข็มยังไม่ยกขึ้นเลยนะครับ ปลาย กระสวย เข้ามาเสียบเหนือรูเยอะเกินนะครับ แปลว่าจังหวะเพี้ยนนะครับ จังหวะ เดี๋ยวเราจะตั้งจังหวะนี้ใหม่นะครับ เรามาลอง ตั้งการส่ายก่อนนะครับ ส่ายของเข็ม ตั้งไปซิกแซก สุดเลยนะครับ ดูจังหวะส่ายนะครับ เข็มลง เข็มขึ้น ลง ครับ จังหวะส่ายปกตินะครับ แต่เข็ม จังหวะซิกแซกส่ายซ้ายขวานี่ปกตินะครับ เรามาตั้งจานกระสวยกับเข็ม ใหม่นะครับ อันนี้ ตอนที่เราตั้งเราต้องตั้ง ซิกแซกนะครับ นี่ข้างขวาเห็นไหมสังเกตว่ามันเบียดข้างล่างเลยนะครับ ปลายของเข็มเบียดข้างล่างเลยครับ เข็มนะครับ ข้างซ้ายไม่เบียดเห็นไหม ยกขึ้นมาไม่เบียด แต่ จานกระสวย อยู่เหนือรูเข็ม มากเกินไปนะครับ เราก็ต้องขยับ นะครับ ขยับจังหวะมันใหม่นะครับ ผมจะตั้งระบบใหม่นะครับ ผมก็จะคลายเฟืองตัวล่างแล้วก็ ผมก็จะไปปรับด้านบนนะครับ เอาแค่ หลวมๆนิดเดียวนะครับ ให้เราขยับตัวเฟืองตัวนี้ได้นะครับ ผมขยับได้แล้วนะครับ ผมใช้จังหวะนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เข็ม วิ่งมาข้างขวานะครับ เหนือรู ข้างซ้าย เหนือรูนิดเดียวอย่างแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันเยอะ มากไปนะครับมากไปประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้กระโดดนะครับ ที่ผมตั้งอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เข็มโยกมาซ้ายมือนะครับ เห็นไหมปลายเข็ม โยกมาซ้ายมือแล้วก็ หัวจานกระสวยนะครับ เฉี่ยวเหนือรู นี่ข้างขวาโยกมาข้างขวา ก็จะเยอะกว่า ข้างซ้ายนะครับเห็นไหมมันจะเหนือรูกว่ามากกว่าข้างซ้าย ข้างซ้ายจะนิดเดียวแบบนี้นะครับ จะนิดเดียวแบบนี้นะครับ ใช้จังหวะนี้นะครับ นี่ข้างขวาจะเยอะ ข้างซ้ายจะเหนือรูนิดเดียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมล็อกนิดนึงนะครับ ตัวที่ผม ขยับก็คือน็อตตัวนี้นะครับ ทำให้ ไปตั้งข้างบนได้นะครับตอนนี้ผมล็อก ผมล็อก มันเข้าที่แล้วก็ล็อก นะครับ เรามาดูจังหวะกันอีกครั้งนึงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับ เห็นไหม ปลายจานกระสวย จะเข้ามาเหนือรูนิดเดียวนะครับอันนี้ข้างขวา ใส่มาข้างขวาจะเหนือรูมากกว่า เวลาเราตั้งเราต้องตั้งด้านซ้ายมือนี้นะครับด้านซ้ายมือ ไหมมันจะเข้ามาเฉี่ยว เหนือรูเข็ม ตอนขาเข็มยกขึ้นนะครับ ใช้จังหวะนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไร นอกจากจานกระสวยมันเคลื่อนนะครับ เข็มโยกซ้ายขวาซิกแซกก็ยังปกติดีอยู่ ความยาวของเข็มลงไป ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับประกอบ ผมจะเอามอเตอร์ใส่เข้าไปก่อนนะครับ จะประกอบตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ เอาสายพานใส่ก่อนนะครับ สายพานใส่ สายพานก็ อย่าตึงเกินนะครับ ตึงเกินก็สายพานก็จะขาดง่าย เราเอาแค่ยืดหยุ่นได้ นิดหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลย ใส่มอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ประกอบจักรเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมต้อง รอ ตีนเหยียบเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งมานะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมก็จะ เย็บให้ดูนะครับว่า ลายเดิมเขายังอยู่ไหมนะครับ เขามีลายด้วย แล้วก็เย็บเป็นยังไงนะครับฝีเข็มเป็นยังไงนะครับ ลื่นดีไหมนะครับตอนนี้ผมก็ประกอบไว้ รอ นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังลองไม่ได้ เพราะตีนเหยียบมอเตอร์ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม ต้องรออีก EP นึงนะครับ รอตีนเหยียบแล้วเอามาเย็บกันดูนะครับ ว่าใช้งานได้ดีไหมนะครับ ใช้งานได้เป็นยังไงที่เราตั้งไว้ อย่าลืมนะครับ กล่องสุ่ม FC ส่งมานะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ